เราดูนะครับรถแห่ช่างนะครับ
คันนี้สีอย่างนี้สีม่วง
เราจะสลับกันนะครับเป็นเปิดสาวแล้วก็เป็นดนตรีนะครับ
รถเนี่ยสายบุญออนทัวร์ครับ
เรียนเชิญครับรถแห่นะครับสายบุญนะครับออนทัวร์ครับ
โอ้โห กลางแหลมอเมเจอร์ครับด้านหน้าแล้วก็มีไฮเสริม
ในส่วนของรถแห่ยิงสาวนะครับเตรียมเลยครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
อ๋อหอมพอดีครับหอมเล่นแล้วครับ อ่าจอดทางหน้าหามหามถอยรถ
เดี๋ยวทุกท่านนะครับพบกับนะครับเจ้าของรถแห่
เปิดฟังไหนนี่เปิดฟังขวา โอ้ยหยุดครับ
อะไรนะครับเดี๋ยวผม
มามาตอนเที่ยง
รถแห่ได้นะครับ เรียนเชิญนะครับอาจารย์อ๊อฟนะครับเอา
โอ้วันนี้มีแต่คนดังๆมาเลยครับผม
อ่าดูเปิดท้ายครับ
สวัสดีอาจารย์มงคลด้วยนะครับผม
เป็นไฮดรอลิกนะครับ กดโซ่นะครับกดโซ่นะ อ่ะ
เดี๋ยวพบกับรถแห่นะครับ
อ่านี่ครับ
สายบุญออนทัวร์ครับ
ค้ำแล้วครับ ค้ำท้ายครับ
เรียนเชิญครับ นะเจ้าของรถแนะนำตัวการ
อ่าเปิดหลังครับ
ในส่วนของรถแห่นะครับยิงซาวนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับหลังจากรถแห่สายบุญออนทัวร์นะครับทำการแสดงเสร็จท่านต่อต่อเลย
ไปแล้วครับ
รถแห่สายบุญออนทัวร์นะครับจังหวัดศรีสะเกษจากอำเภอเมืองนะครับ อ่าอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ เป็น power อ่าวันครับ
เปิดข้างเปิดหลังเปิดหน้าเปิดบนครับ
แล้วก็อ่า ตู้เบสวาเทคยี่สิบ เอฟ หก วี ห้านะครับแล้วก็จาน
ทานฟอร์เมอร์ครับสายบุญ
อ่า สองใบ
เพิ่งมาป่ะ โอ้ยเขาเตะกลับแล้ว
ราคาทางการครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ โอเคครับเอาครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
อุ้ย กระเดื่องตึ๊บๆเลยครับ
พี่น้องเอฟซีรถแห่นะครับทุกคันทุกค่ายวันนี้นะครับ มาแล้วครับรถแห่สายบุญนะครับออนทัวร์ของเราครับ พร้อมเสิร์ฟความสุขสนุกสนานครับ รถแห่สไตล์วาไรตี้อินดี้ลูกทุ่งหมอลำครับ ผลงานตอนแรกเป็นตลอดตลอดพี่น้องครับ ฟ้อนใส่สะก่อนเด้อ จ้าเฮ้
นิ่มๆครับนิ่มๆ กลางแหลมใสๆ
มาบัดนี้เกี่ยวเขาคอยนั่งนอง แม่ลูกพ้องเขาวินหาง เขาเลี้ยงเต็มในนา กะบ่มีกลัวยานเอ่ย คอยตาหวานสิมาช่วยใจหนหวยยังบ่อยู่ หากแม่หนู
ได้ได้ครับเพราะเท
คือจังมา
หลัง วาเทคโอ้
มองดูฟ้าเป็นห่วงนาง
อาเมเจอร์ โอ้ตู้เบสวาเทคครับ
ถ้ามองดาวไทยแล้วสั่ง คือน้องพี่ยืนเฮียงกัน เบิ่งโดนโดนซ้ำมัน ดังรูปทัน นอนเฮียง น้อง มาครับ
เสียงนิ่มครับเสียงนิ่ม
หมอลำติดพื้นนะวันนี้เนาะ ทำแล้วนกกาบินกลับรัง พี่ยังเกี่ยวเขาอยู่นาคนเดียวแฟนเอ๋ยจากวันที่ข้าพิงเกี่ยว
ดับเบิลยู ที สองหนึ่งหนึ่งครับ
ยังไม่มีเอวา
ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับวาเทค
โธ่เอ๋ยแล้วใครจะมาก่อฟางพี่คอยน้องมาตั้งตาจงทางตะวันลับลงปลายอย่างพี่ยืนละคำรวนคนจริง
โลที่ ข้างละสองก่อน เซนโดเอสยี่ห้าครับ โอ้ระบบไฮดรอลิก
เลี้ยวหาน้องจะถามแม่ว่าแม่เจ้ากลับมาเห็นกันหน้าเดียว
สายคอร์สมาลาดี้แล้วก็
เกี่ยวต่อไทยพบกับป่าเจ้ากาเกิดเราจนเจอเธอเดียวเห็นคน
มิกเป็น เอ็กสามสองแหลกส่วนไม้ เอ ดี โฟร์ ดี ครับ
หลงตาดำดังพอ คอยข้าคอยเกี่ยวเหงาใจ เจ้าจะคอยแม่แต่ความฝัน เกี่ยวข้าวคอยไอ้ตู้เป็นครูทุกวันถ้าได้เธอเรื่องสำคัญจากแต่ละเพื่อนตายทางเพลงขอบคุณนะรางวัลเด้อ เห็นเหนือคนขาว่านอเท่านั้นแว่นตู้มาอยู่หรือ
โอ้ว่าเทคอย่างนี้ดีแฮะครับ
อยู่ริมสองสองทาง จองดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นอุ่นใจของนาง เดือนกลับกลายเป็นปี แสนทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวเข้าไว้น้องนางต้องต่อฟางเกี่ยวจนกรอบแดง หรือแกล้งให้พี่ตรอมตรม น้องเกิดใจคมเหมือนดังคนน้อย คงเยียวยาไปนานโอ้ระวานเมื่อรักลอยลอย ไม่เห็นใจคน
เอาเมเจอร์หน้าหลังข้างละสอง หน้าสองหลังสองเบสหน้าหกหลังหก โอ้สุดยอดครับ เซตนี้เล่นดนตรีอ่าเวทีงานเวทีสบายเลยครับ หกคูณสองนี่
ใจของเจ้าก็มีความทรมานบอกต้องอยู่ไปเพราะท่านต้องอยู่ใจนั่นคือไฟเกี่ยว
เครื่องปั่นยี่สิบห้าโลสบายเลย
เกี่ยว มันเกี่ยวบ่จำหาดอกสายตามองพอเขาเจ๊ไข่ห้องวันทอนมือเกี่ยวว่าเมื่อเลือดไหลอาบน้อยยันอ้อยบัวดังพิมลลงขัน ละผมเด้อว่าตายหักคุณไอ้อายได้ยินนี้ บ่ โอ้ ย เยอะเยอะ
มวยตัวหางเครื่อง มวยตัวหางเครื่อง
เดือดร้อนบ่ได้ก็อดซอยกันเด้อพี่น้องครับ อ่า จวดเจ้าต่อครับ
รถแห่สายบุญออนทัวร์ค่ะ
คนเขาลือว่าพี่คือยอดเสียผู้หญิง เป็นใบหน้า สองรักกันแล้วยังเป็น เขามองอายเป็นเสือสิง ชอบมองชอบทิ้งชอบยิงชอบเกลือ คุยกัน นานชอบประมาณแทบใจลงตัว สองสองสองเฮานั้น แต่งกันปีนี้กับตัว รักจริงจะไม่หึงไม่หวงพี่จะควงสาวมา เชื่อใจเชื่อใจเธอพี่ ต้องหักพอดีจะกินอาสา พออยู่ สองคนสองปี ไม่ขอย้ายหนีเชื่อเธอพี่ชาย จะให้นวดตังที่แพง น้องฮักพี่แล้วทำอะไร ก็ได้ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องใช่ให้คุณผู้ครองให้หมดเลยพี่ ชาย โอ้ยเด็กแป้งนั่งหักอายคือใส่หักแท้คือดินหักแก่คือดำหักทองคือนักร้องชอบหักมาไหมคือนักร้องชอบหักมาไหมไม่สงสารใจพี่นางบ่ดีพี่แฟนเถิงสาวคนกระทางเสียวให้รอดน้องอายแท้หักอายแล้วใส่บ่พันพื้นไอ้หักมันก็พื้นละบอกเพิ่นใส่หรือสิให้นางหายพี่น้องไปตีตุกเกเพิ่นใส่พี่จ้า หัก มากมายเชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ใส่ไปตายนั่งต่อเบาๆให้ปีนหลังไตหน้าผากระโดดออกมาอยู่เพื่อนเล็กก็เอา ใส่โอ้ รังกับโปน้องก็ จะเข้า ใส่ เขาทำเพื่องำหักน้องก็ จะเข้า ให้ยืนหัวโขกต้นเสา สุขสนุกสนานสองงานเพลงในช่วงนี้ครับยังมีสามอยู่เด้อครับผมสุดแค่สองครับ เชิญเชิญ ผู้ใดมีเหือมีแห้งเอิ้นอาย แน่เด้อ
กระเดื่องแขนดีครับว่าเทค ไม่ต้องห่วงครับเทอร์โบ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ตันหลังกันก่อนอายก็ตกเล่าผมจะเป็นเครื่องที่เจ็บเขาแต่แต่ละน้อง โคโคที่กันโคโคที่จงจนของเอาย้อนแล้วแต่ที่เห็นกันเออดอกบ่อยากจึงทำให้มาใจ ให้สุขให้สวรรค์เอายิ้มย้ำตาเด้อจำไว้ได้เกินตะวันด้านตลาดให้เอินอายเด้อเด้อจำเด้อเมียเกินทอดอายเด้อ จำเธอกอดกันกับเขา ให้เกิดทอดแฟนเก่า ที่เธอกอดเศร้ากอดแรง เอินไอเนี่ยเด้อ ยังเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่อไอเบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง จบเบาเดินตาหน้าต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 าบ่บักละใจน้องมันแค่น้อยแต่ว่าเด็กกันบ่สารพัดกันไม่เคย ไอ้บ่ตาหน้าตาบ่พลบัตกันบ่ดีบ่มียังให้เราใจกินกับเจ้าบ่หูเก่ามาแต่
แดดเป็นแดดครับวันนี้ โอ้แดดเผาแห้ง หันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ
ไอ้เด็กเห็นกันวันเราเออไอเอ็นไอเด้อยามเธอมีแห่งและเป็นทอดไอเนี่ยเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้เกิดหอดแฟนเก่า ที่เธอกอดเศร้ากอดแรงเฮ้อ เอินไอเนี่ยเด้ อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา ตั้งเสือไอเบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแห่ นับเลขว่าถึงเราไปก็ได้มันฮอดแดด
โอ้คือพื้นที่ดีมากครับว่าเทคนี่ เข้าท่าแห้งละ ที่แต่ว่ามันแพง
เกิดฮอดไอเนี่ยเด้อยาม
ในระยะประมาณยี่สิบเมตรครับ
กับเขา ให้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเต้ากอดแรง เอินอายเนี่ยเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์
กระเดือกยังไม่ครับ
เอินสิอายเบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง เจ้าบ่าวเลิศดาราตากาตะละบังหลังพอบังละใจร้องมันแห่บางบางที่ฉันเขาสารพัดการได้แต่โจ้โจ้เงินไอ้บ่อนาหน้าตาบ่พละบังหลังบ่ใหญ่บ่มีอย่างเราใจคือเก่าเจ้าพละภูเขามาแต่ปีเมื่อนี้ละเขาที่เปิดจากคำสั่งจากยังลังกินเจ้าเจ้าจนตอนเสียงกินเราจังมันตะแลงใจ เสียงปีมีแห่งจับแจกปีอย่าลืมไอ้ใดได้ขึ้นสวรรค์รำเมื่อไรเอินไอ้เด้อยามเธอมีแห่งเห็นพ่อไอ้เด้อยามเธอกอดกันแล้วก็เขา ให้เกิดหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้ากอดแลง เอินไอ้เนี่ยเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสิไอ้เบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง เอินละสิไอ้เบาๆเนี่ยเด้อยามเธอมีแหง มันไม่แห้งอยู่บ่เนี่ย มันก็เมื่อยไปเรื่อยๆเมื่อยแดดเมื่อยลมบ่เป็นหยังพี่น้องเมื่อยเหล่าเมื่อยยาเมื่อยมวนเมื่อยสนุกอ่ะสู้ต่อสู้ต่อ
อีกสักหนึ่งผลงานเพลงอ่ะ
แม่หันตัว
อันนี้ไม่ห้างอย่าง ไม่ห้างหน่อยหรอ จังเลยที่เราได้เอ่ยเป็นคนสนใจแต่ไม่หวานก็มองก็วนมนใจจริงน้องเราเป็นแม่ห้างน้อยประกอบในซอยพออยมาก็เลยอกหักสิน้องปล่อยมันใจไว้ในตัวเองไม่ห้ามจังเฮาที่ได้แต่จงสงสารตัวเอง แต่แต่เราก็จริงว่าจริงแต่แต่เราบ่เฮงและถูกของเฮงเราเป็นแม่ห้างกันเฮาว่าจริงว่าจังบ่แน่บ่ฟังนังคำประพันธ์ไม่ห้างก็จังหอยจังได้ก็น้อยร้อยบ่เลย โอนาที่ให้มาจากตาเมลมันเกบ่เซ็นน้องไม่ห่างน้องบ่ได้เป็นห้องนิ้วจะได้บ่เสียงมาตาน้อยที่ให้มาชาติหน่อยไม่ทำไว้ติงต่างยานไอตมไม่ห่างให้ตกห่างบางห่างห่างไว้ข้ามือระวังนักเธอเคยพอเออไม่ว่า อะไรจริงใจแล้วมันยังไรไม่ลองบอกสิต่อให้ยอมพระน้องจะทำตรงนั้นก็เคยก็เลยเกินเนื้อชนิดแกเสือมองกันแล้วอาจก็ต้องประการต้องสิสอนทุกวันตำราสิบอกแล้วขั้นตอนวิธีขอโทษนะฟ้าอย่ารอจะพึ่งอย่ารอเอาพอไม่เป็นผู้จังเอาพอกับต้องดีละเพราะว่าตัวน้องนั้นโตคนเดียวบ่ตีบ่ฮันบ่เหี่ยวไปเล่นบักเลี้ยวกันมากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักโตเพียงมาเลย พาโลกมาโดนเด้อคนดีของเรียวเดียวมีบ้างการเดินทางมาบอกให้หมอลำหูลูกหลอกอันนี้อ๋ออ๋อต่อต่อจออันนี้จอต่อต่อจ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 อละจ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 อจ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 อ อันนี้อ๋อจากตั้งไปจับไปเท้าบนฟ้องแพ้เอ้ยสันแล้วให้มาเอาแนวเอาแม่มาเอออา
แดดไล่จอมาไว้แล้ว จอเท่ากับต้องห้ามครับจอจามแรงที่มีเราสู้แดดไม่ได้
เวลามันหน่อย จอได้หน่อยครับผม อย่าร้องมาพอไปเป็นคู่ชมาพอกับน้องอีละระหว่างตัวน้องนั้นโตคนเดียวจะตีมาหันมาเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวมาทากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักโตที่มาเลย โอนาไม่ห่างตังมาพาโลกมาโดนเด้อคนดีของเรียวเดียวมีบ้างการเดินทางมาพอเป็นหมอลำผู้ลูกหลอกในออต่อ อะไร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  เดี๋ยวเอาแค่นี้เนาะ อันนี้อ๋อจากตั้งมาจับปัญหาของพวกแพ้อ้อยสันแล้วให้มาเอาแนวเอาแม่มา เถิดนา
ทำไมเราโพสถามเสียงก่อนหมดเวลาด้วย โอ้เดี๋ยวทอนเลี้ยวพี่น้อง
จ้า
หมดเวลาครับสิบห้านาที
ดูพิธีแนะนำทีมงานของเราดีกว่าเนาะ
ค่ะแนะนำสักนิดหนึ่งเนาะเอาค่ะ
ให้เวลาเป็นประโยชน์
ใส่ว่าเป็นประโยชน์อีหลีไอ
อ่ะ แนะนำมาเกียรติยังเข้ามาเนี่ย
เอ้า
รถแห่สายบุญออนทั่วเข้า
ปิดท้ายครับปิดท้าย
นี่คือรถแห่สายบุญออนทัวร์จังหวัดศรีสะเกษนะคะฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำเนยจักหน่อยกันแล้วกันเนาะรถแห่น้องใหม่ใหม่ล่าสุดจริงๆวันนี้นะคะพบกับพวกเราชาวอ่ะตาหวานมิวสิกแล้วก็พี่
เป็นจังไหน ครับผมครับ ที่อะไร
พี่หยังติ๊กแทนชัยเทพประธานแล้วก็
มาน้ำมาน้ำกันตีกันมาได้ระบาด
อ่ะติ๊กแทนชัยเทพประธานแล้วก็หมอลำธนภาทันโสนะคะวันนี้รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ เอา
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกการย้อนใส่ขอบพระคุณทุกลีลาที่พี่น้องฟ้อนใส่
ขอบคุณค่ะ
แดดเป็นอุปสรรคนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาของคนมักม่วน พี่น้องครับ <laughs> ว่าจะลองให้หาเพลงยังไม่หาเพลงเพลงกันเลยเรื่องต่างๆไว้ในน้ำโต
จบลงไปครับผม
จ้า